ยังไม่คิดถึงท็อปโฟร์เจอร์เก้นคล็อปยอมรับแม้ลิเวอร์พูลบุกถล่มลีด เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลชมนักเตะที่ระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ ที่บุกไปชนะลีดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหกในเกมพรีเมียร์ลีกณสนามเอลแลนด์โรดเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ยืนยันยังไม่คิดฝันถึงการคว้าอันดับท็อปโฟร์ เจอร์เก้นคล็อปประสบความสำเร็จพาทีมกำชัยชนะในนัดแรก ในหกนัดหลังสุดของทุกรายการนับตั้งแต่เปิดบ้านกระซวกแมนยูไนเต็ด เจ็ดศูนย์ แม้หงแดงจะโชว์ฟอร์มสุดยอดออกมาให้เห็น กุนซือชาวเมืองไส้กรอกก็ระบุว่าไม่อาจนึกถึงโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เนื่องจากทีมอันดับเหนือกว่าอาจกำชัยในเกมของพวกเขาได้เช่นกัน โดยนัดล่าสุดเครื่องจักรสีแดงหลังอันดับแปดของตารางมีแต้มตามหลังนิวคาสเซิลอันดับสี่ที่ลงเล่นสามสิบนัดเท่ากันเก้าแต้ม ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดยังไงดีทั้งเกมเยี่ยมมากยกเว้น สองสาม จังหวะ ผมคิดว่ามันเป็นเกมดีที่สุดในซีซั่นนี้ของเราจากหลายๆประเด็น เรา control เกมได้เหนือกว่าเราเล่นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมและเยือกเย็น เกมโต้กลับก็สุดยอดผมชอบที่สุดในนาทีที่เก้าสิบสองตอนที่สี่นักเตะไล่แย่งบอลจากลีดเราเล่นได้ดีและได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง ผมไม่สนใจหกประตูมันเป็นเรื่องของฟอร์มมันเป็นฟอร์มของผู้ชนะ มันไม่ใช่เกมที่ลีดสมควรชนะมันชัดเจนว่าเราสมควรชนะมันเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมากที่สุด ต่อผลงานของเดียโก้โชตา เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่า เขามีฟอร์มที่สุดยอดเขายังพัฒนาได้อีกเยอะตอนนี้เขากลับมาแล้วหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ตลอดไปนักเตะหลายคนสมควรได้เล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ ส่วนการคว้าอันดับท็อปโฟร์เจอร์เก้นคล็อปกล่าวว่า คุณจำเป็นจะต้องคว้าผลลัพธ์แบบนี้ให้ได้ตลอดไปแต่มันก็ขึ้นอยู่กับทีมอื่นที่ต้องการคว้าผลลัพธ์ที่ดีด้วยเราไม่มีทางเลือกอื่นพวกเขาอาจชนะทุกนัดไบรตันยังนำหน้าเราเราไม่มีสิทธิ์เป็นกังวลกับเรื่องนี้ หากเราคว้าผลลัพธ์ได้เราก็สามารถมองดูอันดับตารางหลังจบซีซั่นได้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมหงแดงลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมลูกทีมเล่นเคาน์เตอร์และเพรสซิ่งได้อย่างสุดยอดในเกมบุกขยี้ลีดเละเทะ ลิเวอร์พูลคืนฟอร์มเก่งบุกถล่มลีดยูไนเต็ดขาดลอยหนึ่งประตูต่อหกในเกมพรีเมียร์ลีกวันจันทร์ที่ผ่านมา หลายประตูที่ยิงได้มาจากการแย่งบอลจากผู้เล่นลีดก่อนโต้กลับเร็วและทำประตูได้อย่างเฉียบขาดทำให้คล็อปถึงกับชมเปาะว่าเล่นเคาน์เตอร์และเพรสซิ่งได้อย่างสุดยอด ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดตรงไหนก่อนดีแต่เกมทั้งหมดมันสุดยอดมากยกเว้นเพียงสองจังหวะ เราทำได้สุดยอดในการ control เกมเราเยือกเย็นและเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม เล่นเคาน์เตอร์และเพรสซิ่งดีที่สุดในช่วงเวลานานมาก ที่ผมชอบมากคือนาทีที่เก้าสิบสองที่ผู้เล่นของเราสี่คนไล่บี้แย่งบอลนักเตะที่น่าสงสารของลีดมันสุดยอดมาก เราเล่นได้ดีและยิงประตูได้อย่างน่าทึ่งผมไม่ได้สนใจในเรื่องที่ยิงหกประตูมันเป็นฟอร์มการเล่นต่างหากนี่คือฟอร์มการเล่นแห่งชัยชนะ ดิโก้โชต้ากองหน้าลิเวอร์พูลเป่าปากด้วยความโล่งอกหลังยิงประตูในฤดูกาลนี้ได้แล้ว โชต้าปลดล็อกพังประตูแรกต่อด้วยประตูที่สองในการเล่นในทีมนัดที่ ยี่สิบ จากทุกรายการของฤดูกาลนี้หลังพาทีมบุกชนะลีดส์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหกในเกมพรีเมียร์ลีกวันจันทร์ที่ผ่านมา ในที่สุดก็ทำได้มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับผมสำหรับทีมด้วยและผมก็โล่งใจอย่างมาก มันเป็นความรู้สึกผสมปนเปแต่ก็รู้สึกดีผมต้องการมีส่วนร่วมอยู่เสมอผมทำแอสซิสต์ได้ในครึ่งแรกแต่ผมอยากยิงให้ได้มากกว่านี้ ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีจริงๆโดยเฉพาะในครึ่งหลังเราครองบอลได้เราพยายามยืนตำแหน่งกันให้ดีและยิงประตูที่ยอดเยี่ยมและเราก็สมควรชนะ เกรนจอห์นสันเผยชื่อมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลสมควรดึงมาเสริมทัพมากที่สุด อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมากระตุ้นให้สโมสรเก่าคว้าตัวมาเตโอโควาซิชกองกลางจากเชลซีมาร่วมทีมให้ได้ในซัมเมอร์นี้ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค อดีตแบ็คขวาผู้เคยค้าแข้งให้กับทั้งสิงห์บลูและหงแดงเชื่อแข้งโคแอตคือผู้เล่นที่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปป์ต้องการในตลาดซื้อขายรอบใหม่เนื่องจากมีคุณสมบัติทุกอย่างที่ช่วยยกระดับทีมให้กลับมาลุ้นแชมป์ได้อีกครั้ง